มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบกับคุณผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับบ่าวของพระองค์ครับ มหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับบ่าวของพระองค์นั้นมากมายเหลือที่จะคณานับไม่สามารถที่จะนับคำนวณถึงความเมตตา ที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับบ่าวของพระองค์ครับเรานั้นได้รับความดีงามเรียกว่าเป็นโชคดีนะครับคำว่าโชคดีตอนนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลางอะไรไม่ใช่นะครับแต่นั่นคือความโชคดีที่เราได้รู้จักอิสลาม นะครับได้รู้จักมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรานะครับเป็นบ่าวของพระองค์รู้จัก มหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับรู้จักเรื่องราวของอิสลามอ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์หรือแบบอย่างวจนะการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยมากๆนะครับ เราก็พูดถึงเสาหลักของอิสลามเราพูดถึงการละหมาด ซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนกับ เสาหลักของศาสนาก็คือการละหมาด แต่เมื่อเราละหมาดไปแล้วเนี่ยครับไม่ใช่เพียงแค่เราได้เพียงแค่การละหมาดเท่านั้นถ้าหากหัวใจของผู้ที่ศรัทธาเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ต่อการปฏิบัติอามัลความดีงามแบบนี้ เขาจะได้รับอะไรนะ มาชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับอัลลอฮ์จะทรงให้สิ่งให้กับเขาด้วยกับผลบุญคุณค่าลาตุฮซอหรือไม่สามารถที่จะนับคำนวณได้เช่นกันเช่นการบริจาคเช่นการละหมาดนะครับแต่สิ่งที่เป็นตัวเลขที่สวยงามของความดีงามเนี่ยพี่น้องครับ เราเวลาเราปฏิบัติความดีเนี่ยเราก็ต้องการพลานิสงส์หรือคุณค่าจากสิ่งนั้นใช่ไหมครับหรือคนที่ทำงานอย่างที่เรียนกับพี่น้องนะครับเราเปรียบเทียบอยู่เสมอว่าการที่คนหนึ่งคนใดทำงานและเรียนหนังสือ ขายของนะครับทำธุรกิจการค้าประกอบต่างๆเนี่ยก็ต้องการผลกำไรจากสิ่งนั้นต้องการความสำเร็จต้องการสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นผลพวง พลานิสงส์จากสิ่งนั้นเช่นกันครับพี่น้องที่รักของเราครับผู้คนหนึ่งคนใดที่เข้าละหมาดด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ อัลลอฮ์จะทรงประทานอัลลอฮ์จะทรงให้ความดีความประเสริฐนะครับให้กับเขาดังที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกครับมีอิหม่ามบุคอรีเนี่ย ได้บันทึกในซอฮีฮ์ของท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การละหมาดหนึ่งคนสองคนดีอย่างไรและละหมาดญะมาอะห์นั้นดีอย่างไรดังที่ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาครับได้บอกนะครับว่า อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละศอลาตุนญะมาอะติอัฟฎอลุมินศอลาตินฟัซซิ บิซับอินวะอิชรีนาดะรอญะตัน ครับในวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากการรายงานของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านอับดุลลอฮ์นั้นเป็นลูกชายของท่านอุมัรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันครับได้กล่าวนะครับว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้ บอกสิ่งที่ดีงามดังนี้ครับถึงคุณค่าว่าการละหมาดญะมาอะห์นั้นประเสริฐกว่าการละหมาดคนเดียวถึง27เท่า พี่น้องที่รักขอแล้วครับละหมาดคนเดียวได้ แต่ผู้หญิงส่วนมากจะละหมาดที่บ้านนะครับเพราะการละหมาดของผู้หญิงที่บ้านมีผลบุญคุณค่าที่ไม่แตกต่างกับผู้ชายที่เดินทางไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอยู่แล้วนะครับแต่นบีเนี่ยสนับสนุนให้ละหมาดสุนัตที่บ้านของผู้ชายนะฮะ แต่ละหมาดญะมาอะห์ก็ให้ละหมาดที่มัสยิดหรือในสถานที่ที่มีการละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันพร้อมกันสถานที่ที่ถูกจัดไว้เป็นที่ละหมาดเช่นมุศอลลาอย่างที่เราเรียกเนี่ยครับหรือที่มัสยิดสถานที่มีการละหมาดญะมาอะห์อยู่เป็นประจำ นะครับ ผลบุญคุณค่านะครับที่ท่านนบีได้บอกนะครับ27เท่า ครับมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกและท่านนบีก็กล่าวถึงเช่นกันครับมี ในวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับในตัวบทของหะดีษนะครับที่ จากท่านอับบาสนะครับท่านอิบนุอับบาสหรือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสซึ่งเป็นลูกผู้พี่ลูกผู้น้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้กล่าวดังนี้ครับให้กำลังใจกันนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่ามีผู้หนึ่งจากพระเจ้าของฉันมาหาฉันเมื่อคืนนี้นั่นก็คือมาลาอิกะห์มาหาท่านนบีท่านนบีก็นำเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าโอ้มุฮัมมัด ท่านรู้หรือไม่ว่ากลุ่มมาลาอิกะห์ที่อยู่เบื้องบนนั้นกำลังถกเถียงกันเรื่องอะไรมาชาอัลลอฮ์ครับ ในหะดีษนั้นหมายถึงท่านยิบรีลอะลัยฮิสสลามที่นำเอาข่าวดีข่าวประเสริฐแห่งฟากฟ้ามาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ข่าวดีนั้นท่านนบีก็อยากที่จะให้ข่าวดีนั้นให้บรรดาซอฮาบะห์ได้รับความดีใจด้วยก็มาบอกกับซอฮาบะห์ว่า บรรดามาลาอิกะห์บนท้องฟ้าเนี่ยบนชั้นฟ้าเขาถกเถียงกันเรื่องอะไรฉันก็ตอบไปว่าตอบกับบรรดาผู้ที่นำเอาข่าวดีมาก็คือ มาลาอิกะห์คือท่านยิบรีลอะลัยฮิสสลามบอกว่าในเรื่องอะไร ในเรื่องที่บรรดามาลาอิกะฮ์ได้ถกเถียงกันก็คือการไถ่โทษและระดับชั้นแห่งการทำความดีการก้าวเท้าเพื่อละหมาดญะมาอะห์การอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ในยามที่หนาวจัด และการรอคอยเวลาละหมาดดังนั้นผู้ใดเอาใจใส่ต่อสิ่งเหล่านี้เขาจะดำรงชีวิตอยู่อย่างดีนะครับและตายอย่างดี และในเรื่องของบาปของเขาความผิดของเขาเนี่ยมีสภาพเหมือนกับวันที่แม่ของเขาคลอดเขาออกมาคือเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ครับจากความผิดต่างๆครับในวจนะของท่านนบีได้ถูกบันทึกไว้โดยอิหม่ามอามัด อิหม่ามติรมิซีว่าเป็นหะดีษฮัสซัน อิหม่ามอัลบานีครับก็ได้บอกว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับพี่น้องครับดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยถึงขนาดถกเถียงกันเลย กับใครล่ะกับผู้ที่เขาดั้นด้นมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด ข่าวดีของคนที่ละหมาดถึงขนาดว่าท่านยิบริลอะลัยฮิสสลามได้นำเอาข่าวแบบนี้ มาเล่าให้กับท่านนบีได้ฟัง เราลองคิดถึงความประเสริฐนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้สถานภาพให้เกียรติให้ศักดิ์แห่งความมีเกียรติกับบรรดาผู้ที่เขานั้นแสวงหาการละหมาดญะมาอะห์ ในสถานที่ที่มีการละหมาดรวมกัน เป็นคนที่พิเศษแม้กระทั่งมาลาอิกะฮ์ก็ยังถกเถียงกัน ครับบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ให้กับเขาครับเถียงกันว่าจะให้สิ่งที่ดีงามที่อัลลอฮ์จะทรงให้สิ่งที่ดีงาม ครับอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ก็จะขอดุอาให้ครับเป็นสิ่งที่แน่นอนเขาว่า บรรดามาลาอิกะฮ์นะครับถกเถียงกันนะครับในระดับของความดีทั้งหลายของบรรดาผู้ที่ปฏิบัตินะครับแล้วก็พูดถึงความดีพูดถึง ความดีงามของผู้ที่เขานั้นก้าวเท้าเพื่อที่จะไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด เท้าของเราเนี่ยพี่น้องครับเท้าของเราที่อัลลอฮ์ให้ จะนำพาเราไปไหนอยู่ที่หัวใจในพูดให้เตือนตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันนะครับจะไปทำความดีก็ได้ เท้าที่ก้าวไปเพื่ออะไรเท้าของผู้ศรัทธาที่ก้าวไปเพื่อที่จะไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด เท้าของผู้ศรัทธาที่ก้าวออกไปเพื่อที่จะไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดครับได้รับผลบุญแล้วนะครับแล้วก็การอ่านว่าละหมาดอย่างสมบูรณ์นะครับในเวลาที่หนาวจัดไปแล้วครับบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่ ครับหนาวก็หนาวสักวันสองวันอะไรประมาณนั้นดีใจที่ได้หนาว แต่ความหนาวก็ยังไม่มากใช่ไหมครับ พี่น้องที่เคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศที่มีดินแดนที่มีความหนาวเช่นในประเทศอินเดียเนี่ยในแคชเมียร์ครับใน เมืองต่างๆนะครับในซิมลาเดลาดูนนะครับเมซูรีเมืองพวกนี้เป็นเมืองที่มีหิมะตกนะที่ใกล้บ้านเราที่สุดกับประเทศอินเดียเนี่ยนะครับ ในแคชเมียร์นะครับแคชเมียร์ ในจัมมูแอนด์แคชเมียร์ก็จะเป็นเป็นดินแดนที่มีอัลลอฮ์ให้นะครับประเทศอินเดียมีหิมะตกด้วยนะครับเนี่ยในช่วงธันวาเนี่ยหิมะจะตกไปถึงนู่นเลยครับกุมภานะครับกุมภามีนาเนี่ยครับหนาวมากหนาวขนาดที่ใครเคยมีประสบการณ์ที่ไปเมืองนั้นนะครับเคยมีโอกาสได้ไปเนี่ย หนาวจนกระทั่งหิมะตกนะครับน้ำแข็งเกาะแก้วนะครับคือความหนาวที่หนาวเหน็บนะครับเดินไปย่ำไปบนหิมะเนี่ย และเราต้องอาบน้ำเนี่ยต้องอาบน้ำละหมาดเนี่ยครับพี่น้องครับหนาวมาก นะครับในเรื่องในประเทศต่างยุโรปที่เขามีอากาศหนาวๆพี่น้องจะรู้เลยว่าการที่คนที่เขาทำการอาบน้ำละหมาดครับอย่างสมบูรณ์ในยามหนาวจัดเนี่ยนึกภาพออกว่าทรมานแต่เพื่ออัลลอฮ์ครับปฏิบัตินะครับ เขาจะเป็นอย่างไรครับ แล้วก็บุคคลที่สามสถานภาพอาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ในยามหนาวจัด รอคอยเวลาละหมาดดังนั้นผู้ใดเอาใจใส่ต่อสิ่งเหล่านี้เขาจะดำรงชีวิตอยู่อย่างดีและตายอย่างดีและในเรื่องบาปของเขาเนี่ยมีสภาพที่เป็นบาปเนี่ยเขาเหมือนกับวันที่เขานั้นอัลเลาะห์จะทรง ให้เขานะครับความบาปโทษต่างๆจะทรงหายไปจากอนุมัติของอัลเลาะห์คือเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับวันนี้ละหมาดจะมารวมกันที่มัสยิดสำหรับผู้ชาย ครับแล้วก็ประดับบ้านกับละหมาดสุนัตต่างๆครับผู้ชาย แล้วก็พยายามที่จะเป็นคนหนึ่งที่แม้กระทั่งบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ถกเถียงกันที่จะให้อัลลอฮ์ครับขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้กับบรรดาพี่น้องเหล่านี้เรามาเป็นคนหนึ่งครับในจำนวนของผู้ที่ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดกันนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร